ไอ้ปืนไอ้ปืน
เหี้ยจบนี้มันนั่งเลยมันเต้นเล่นกันมั่วๆสนุกดีว่ะ
ไปแล้วข่าววิ่งมา
เอ้ยไม่แกล้งข่าวเรื่องอะไรเหรอมัน
อะไรอะอะไรอะ
คิดผิดหรือเปล่าวะคิดดีๆก่อนเนาะ
เมื่อตอนเด็กๆกูเคยถามแม่กูว่าชื่อกูแปลว่าอะไร แม่กูตอบว่าไงรู้ป่ะ แม่กูตอบว่าชื่อกูแปลว่าท้องฟ้า ตอนแรกกูก็ไม่เข้าใจหรอกว่าทำไมชื่อกูถึงแปลว่าท้องฟ้าแต่ตอนนี้กูเข้าใจ เมื่อตอนเล็กๆฉันเคยสงสัยว่าชื่อฉันแปลว่าอะไรแม่ฉันตอบมาทันใดว่าชื่อฉันแปลว่าท้องฟ้า เพื่อให้ทุกคนในแงนมองบนท้องฟ้าใครที่อิจฉามันแงนมองบนท้องฟ้า เมื่อตอนเป็นเด็กเคยถามกับแม่ว่าทำไมชื่อผมถึงต้องแปลว่าท้องฟ้าแม่บอกให้ว่าเอาไว้คนที่มันอิจฉาก็ได้รู้สึกถึงเราเสมอในทุกๆคราที่มันได้มองมาเต็มสองตาคุณเลยลึกเอาไว้ในใจตลอดว่าคุณยังมองมันอยู่ข้างบนถ้าทนไม่ไหวมันก็แค่แหงนมองจะหลบยังไงก็หนีไม่พ้นจากฟ้าฝนและทุกๆหนที่มึงได้บ่นไปกับพระจันทร์เพื่อขอแหวนทองมึงอาจจะทำแค่เพียงที่เอาไว้เล่นในคลับแต่เพียงกูทำเพื่อขายโฟและขายวิธีคิดและมันร้ายกว่าที่คิดที่ชิดซ้ายไปสักนิดเพราะมันคล้ายๆกับมีพิษเป็นอันตรายต่อชีวิตคิดสักนิดเธออิจฉาช่วยมองบนท้องฟ้าลำร้องและมองหาอยู่ที่พื้นดินระวังตะกิดตาไปไตแต่ท้องมาตอนยืนไปสองขาอยู่ที่พื้นดินเมื่อตอนเล็กๆฉันเคยสงสัยว่าชื่อฉันแปลว่าอะไรแม่ฉันตอบมาทันใดว่าชื่อฉันแปลว่าท้องฟ้า เพื่อให้ทุกคนในแงนมองบนท้องฟ้า ใครที่อิจฉามันแงนมองบนท้องฟ้าเมื่อตอนเล็กๆฉันเคยสงสัยว่าชื่อฉันแปลว่าอะไรแม่ฉันตอบมาทันใดว่าชื่อฉันแปลว่าท้องฟ้า เพื่อให้ทุกคนในแงนมองบนท้องฟ้า ใครที่อิจฉามันแงนมองบนท้องฟ้า อย่าทำแต่เพลงที่เอาไว้หลอกแต่พวกเด็กๆเพราะแม่งว่าเด็กคนไหนก็ตามวันหนึ่งข้างหน้ามันก็ต้องมีวันโตและความจริงคือความจริงที่มึงไม่มีวันโฟลว์ฟังที่กูเตือนไว้มันไม่สำคัญที่เครื่องประดับหรือรถที่ขับหรือว่ามึงเพื่อนใครจะเย็นๆค่อยๆเคลื่อนไประวังสะเทือนใจแต่ขอไว้อย่างได้โปรดอย่าเอามือสกปรกและความเข้าใจผิดๆของมึงและเพื่อนออกมาเปื้อนไหมนี่คือฮิปฮอปแบบดั้งเดิมไม่ต้องไปล้อใครที่ไหนก็คอยมาจูงเดินบังเอิญว่าเพลงกูทำมึงคลั่งจนต้องฟังเพิ่มแต่ขอช่วยกันและนาอย่าคาดหวังอะไรอะไรให้มันสูงเกินถึงแม้ต้องโดดเดี่ยวทุกคืนต้องเดียวได้เพื่อเพียงแค่มองหาความพ่ายแพ้เพียงกูแค่คนเดียวก็เก็บได้ทุกรายทุกคำที่มึงค่ายมันจะง่ายแท้เมื่อตอนเล็กๆฉันเคยสงสัยว่าชื่อฉันแปลว่าอะไรแม่ฉันตอบมาทันใดว่าชื่อฉันแปลว่าท้องฟ้า เพื่อให้ทุกคนในแงนมองบนท้องฟ้า ใครที่อิจฉามันแงนมองบนท้องฟ้าเมื่อตอนเล็กๆฉันเคยสงสัยว่าชื่อฉันแปลว่าอะไรแม่ฉันตอบมาทันใดว่าชื่อฉันแปลว่าท้องฟ้า เพื่อให้ทุกคนในแงนมองบนท้องฟ้า ใครที่อิจฉามันแงนมองบนท้องฟ้า I never ever wanna be famous, famous. So shut the fuck up and don't be jealous, jealous. I never ever wanna be famous, famous. So shut the fuck up and don't be jealous, jealous. เพียงเดียวได้เลยมองหาความพ่ายแพ้ จนวันตายมองหาความพ่ายแพ้ ให้ทำเพลงเพื่อเอาชนะทุกคนในประเทศนี้และมันจะง่ายแท้แล้วไงความพ่ายแพ้เมื่อตอนเล็กๆฉันเคยสงสัยว่าชื่อฉันแปลว่าอะไรแม่ฉันตอบมาทันใดว่าชื่อฉันแปลว่าท้องฟ้า เพื่อให้ทุกคนในแงนมองบนท้องฟ้า ใครที่อิจฉามัน